หยาดเหงื่อเพื่อคนรัก ไม่ว่าใครก็ล้วนต้องตรากตรำทำงานเพื่อแลกมาซึ่งหยาดเหงื่อนั้น แต่หากหยาดเหงื่อนั้นเกิดจากความรักแล้วล่ะก็ หยาดเหงื่อนั้นย่อมมีคุณค่ายิ่งกว่าหยาดเหงื่อใดๆ หยาดเหงื่อเพื่อคนรัก เปรียบเสมือนความรักที่บริสุทธิ์และจริงใจ เกิดจากความปรารถนาที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนรัก หยาดเหงื่อนั้นไม่ได้แลกมาด้วยเงินทองหรือสิ่งของใดๆ แต่แลกมาด้วยความรักและความเอาใจใส่ หยาดเหงื่อเพื่อคนรัก อาจเป็นหยาดเหงื่อที่ใช้ในการทำงานหาเลี้ยงครอบครัว อาจเป็นหยาดเหงื่อที่ใช้ในการดูแลเอาใจใส่คนรัก อาจเป็นหยาดเหงื่อที่ใช้ในการต่อสู้เพื่อความรัก หยาดเหงื่อเพื่อคนรัก เป็นสิ่งที่สวยงามและน่ายกย่อง เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์